คุยข่าวกันในช่วงสุดท้ายกับรายการข่าวลูกทุ่งวันนี้นะครับมาพูดคุยกันกับ ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญนะครับในการเป็นแม่และลูกดก นักร้องท่านหนึ่งมีลูกดกจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจคุยกับเธอเลยครับคุณอัมพร แหวนเพ็ชรและลูกๆของเธอครับคุณทัศน์ธนพลคุณออยอารยาและน้องนนท์อินทนนท์ครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ครั้งที่แล้วก็มา
มา
ลูกหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ลูกหนึ่งลูกบุญธรรมแล้วยังไงฮะคือ
เรื่องหนึ่ง
คลอดมายังไงฮะนี่ยังไงฮะ
ไปแอบซ่อนไว้ที่ไหนยังไงอีกคะคุณอัมพร
ซ่อน เอาไว้จนโตขนาดนี้ค่ะ
อย่างนี้เลยนะฮะเป็นคุณแม่
ใช่ค่ะ
คุณแม่ลูกดก
ลูกดกไปแล้ว
ลูกดกเลย
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นแม่ลูกกันไปแล้ว
ก็จริงๆก็สนิทกันนะคะ
ยังไง
น้องๆก็เป็นคนน่ารักนะคะพอได้มาร่วมงานกันแล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อ
คือความเป็นกันเองกับน้องๆเนี่ยคือ แบบเขาก็รักเราเหมือนพี่จริงๆอะไรเงี้ยทำอะไรให้ทุกอย่างขนาดชุดยังทำให้
อ๋อ
ฮะ
รองเท้ายังทำให้หยิบให้ด้วยนะคะ เวลาจะไปงานทำให้ทุกอย่างเลย
อ๋อตาย คือหมายความว่าเวลาจะไปเนี่ย
ค่ะ
tag team กันแบบนี้
ใช่ค่ะ
โดยมีคุณเกดเนี่ยเป็นแบบว่าเหมือนว่าเป็นแม่ไก่นะแล้วก็มีลูกไก่เนี่ย
เป็นเจ้าผม
ไปอย่างนี้
คุณจ๊อบ
ต้องบอกพี่เขาว่าน้องๆน่ารักทุกคนเลยแบบว่าคือเขาเอาใจใส่
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะแล้วก็เป็นตัวของพี่สาวด้วยนะคะเป็นตัวแม่
ครับ อืม อ่า
นะคะเวลาไปงานอะไรเงี้ยก็จะดูแลเสื้อผ้าหน้าผมแต่งหน้าให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ได้
ฮะคือ
ค่ะ
ทุกอย่างเลย
คนนี้สบายไง
ทุกอย่างเลย
คุณนี้สบายเลยไง
แล้วก็ลูกๆอีก3 คน
ลูกๆ
ใช่ค่ะ
มาเป็นคนทำให้
แต่ว่าลูกๆไม่ได้เป็นธรรมดานะจ๊ะเป็นศิลปินกันทุกคน
ฮะ
ค่ะ
ให้แนะนำตัวแต่ละคนก่อนเลยคนแรกน้องนนท์อินทนนท์
อ่ะ
ใช่ครับสวัสดีครับผมนนท์อินทนนท์นะครับผมศิลปินน้องใหม่นะครับจากค่ายการันตีมิวสิกครับ
นี่นะฮะก็มีเพลงของตัวเองแล้วตอนนี้
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
คือ
เพลงฮักก็บอกอย่าหลอกกักแล้วก็เพลงฮักขนาด2เพลงนี้อยู่ในอัลบั้ม
สองเพลง
ดาวจรัสแสงการันตีชุดที่1ครับ
นี่นะครับคนที่สองน้องออย
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องออยอารยาค่ะ ศิลปินน้องใหม่อีกคนนึงค่ะ จากค่ายการันตีมิวสิกค่ะ
เพลงตอนนี้ก็คือ
เป็นเพลงขี้เกียจคิดถึง แล้วก็เพลงสวยเป๋อค่ะ
อ๋อสวยเป๋อ
สวย
สวย
นะเดี๋ยวจะมา
เป๋อ
เปิด
คุยกันนะคะว่า
อ๋อ สวยเป๋อยังไง
ภาษาไหนนะคะ
คนสุดท้ายน้องทาร์ต
ที่ไหน
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมทัศนพลนะครับ ผมก็เป็นศิลปินน้องใหม่จากค่ายการันตีมิวสิกครับ วันนี้ก็มีเพลงในอัลบั้มชุดใหม่นะครับ ดาวจระแสงการันตีชุดที่1ครับ ก็มีเพลง2เพลงเช่นเดียวกันนะครับ คือเพลงช้านะครับ รอน้องท่องเน็ต แล้วก็เพลงเร็วนะครับ รักพี่ต้องรีบมาขอครับ
นี่นะฮะ
เราฟังแล้วคือแบบว่ามาอยู่ค่ายการันตีมิวสิกทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ครับ
ครับ
ไปรู้จักกันมาก่อนแล้วก็คุณแม่ดึงมาอยู่ที่ค่ายนะคะหรือ
หรือยังไงฮะ
ว่ายังไงคะ
ต้องให้น้องๆเขาเล่าทีละคนดีกว่าค่ะเพราะว่า
อืม
ต่างคนต่างที่มา
อ๋อ
อ่
ครับ
โอเคอ่ะน้องนนท์ก่อน
านะคะเอาลูกคนแรกก่อนเลยแล้วกัน
ลูกคนแรกอาจจะเป็นลูกคนโต
แรก
คนโต
เหรอ
เออ
ไม่รู้อาจจะเป็นลูกคนโต
เลย
เออ
ตัวของนนท์เองก็ <coughs> จะเริ่มมาจากการที่ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ2 ปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับก็ได้มีโอกาสได้ทราบข่าวนะครับว่ามีการออดิชั่นทางต้นสังกัดนะครับของการันตีมิวสิกได้มีการออดิชั่นนักร้องนะครับก็เลยก้าวเข้ามาในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการออดิชั่นในครั้งนั้นนะครับแล้วก็พอผ่านขั้นตอนต่างๆมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็พอมารู้ว่าอ๋อพี่เกตอภรณ์
ฮะ อืม อืม อืม
แหวนเพ็ชรก็อยู่ในค่ายเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็พอผ่านมาถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยนะฮะพอรู้ว่าเราเป็นตัวจริงแล้วเนี่ย
อ๋อ
อืม
ก็ได้มาเป็นอัลบั้มนี้แล้วก็2 ปีที่ผ่านมานี่ก็รู้สึกว่าผูกพันกันมาโดยตลอดเลยครับผม
เดินเข้าเดินออกบริษัทก็เจอพี่เกดตลอดนี่อ๋อ
เดินเข้าเดินออก ใช่ใช่ใช่ครับคือตอนแรกก็ยังเกรงตอนแรกก็ยังเกรงพี่ครับเพราะว่าโอ้โหคือเรียกว่าเป็นซุปตาไงเป็นซุปตาแล้วก็เป็นตำนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าโอ้นี่คือพี่อัมพร
อ๋อ เออเป็นตำนาน
แหวนเพ็ชรคือเราก็ไม่เคย
เออ
อืม
เจอมาก่อนด้วย
ได้ยินแต่ชื่อเสียง
เออ
นี่คือชื่อเสียงอะไรแล้วฟังเพลงแต่ว่าพอเรามาใกล้ชิดปุ๊บเนี่ยตอน
ค่ะ
อืม
แรกก็ยังคิดว่าเอ๊ะพี่เขาจะหยิ่งไหมนะ
เออ
พี่เขาจะแบบเรียกว่าจะให้ความเมตตากับน้องๆไหมนะแต่พอเขามารู้จักจริงๆปุ๊บ
อืมอืม อืมอืม เป็นไง
ปรากฏว่าพี่เกดคือเป็นพี่สาวที่แสนดีมากๆนะครับเป็นพี่
หัวเราะ
อืม
สาวที่แสนดีมากๆแล้วก็สอนทุกอย่างไม่ใช่เป็นสอนการสอนเรื่องของการ วางตัวในวงการสอนเรื่องของการร้องนะฮะแล้ว
อืมครับ
เออ
ก็สอนเรื่องของเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยก็คือ
คือไม่กักเลยว่า
อืม
พี่ไม่กักไปเลยนะเหมือนไม่เหมือนเพลงผมเลยนะฮะ
กันเถอะ
ฮะ
คือไม่กักเอาไว้อะคือพี่เกดจะ
เออ
อืม
ถ่ายทอดหมดเลยหมด
ให้หมดเลย
อ๋อ
ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆแล้วก็ที่สำคัญคือพี่เกดเป็นพี่ที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าห่วงใยน้องๆในทุกเรื่องเขาเรียกว่าห่วงใยรอบด้านเลยอะ
อืม
เออ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
การอยู่การกินยังไงนะฮะ
อืม
อืม
ยังไง
สุขภาพเป็นยังไงอะไรเงี้ยการเรียนเป็นยังไงการงานเป็นยังไงคือพี่เขาก็จะห่วงใยเรารอบด้านหมดเลย
ยังไง อ๋อ โอ
เหมือนแม่
เอ้อ
เหมือน
ใช่
ใช่
แม่
เลี้ยงพวกเราเหมือนลูก
แม่นะ นะคะ
ไปทำน้องออยบ้างเออ
น้องออย
ค่ะก็มีการออดิชั่นจากทางค่ายการันตีมิวสิกค่ะแล้วก็พอดีออยได้อาจารย์ทวินเขาเครือเป็นผู้แต่งเพลงคิดถึงจัง
มาเจอพี่เกดยังไง อ่าก็เข้ามา
อืม
ครับ
ซึ่งเป็นอัลบั้มแรกค่ะ
อ๋อ
ก็ท่านอาจารย์ทวินก็รู้จักกับทางค่ายการันตีมิวสิกก็เลยพาเข้ามาออดิชั่นแล้วก็ได้เจอกับพวกพี่ๆค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งในอัลบั้มของพวกเราก็คืออัลบั้มดาวจรัสแสงการันตีชุดที่1ค่ะ
ครับ
อืม
ก็จะมีศิลปินทั้งหมด4คน
สี่คน
แต่วันนี้ขาดน้องเล็กไปอีก1 คนน้องยังอายุ11ขวบ
หนึ่งคน อ๋อ
ใช่วันนี้ ติดเรียนค่ะยังไม่ได้มา
อ่า ครับ
อืม
แล้วก็คุณทัศน์นี่ก็เป็นหนึ่งออดิชั่นมาเหมือนกัน
ครับ เหมือนกันครับแต่ผมนี่คือได้มีโอกาสได้มาประกวดร้องเพลงก่อนในที่เคเบิลที่หนึ่งครับแล้วพอดีว่าไปเจอพี่อัมพรเป็นกรรมการตัดสินมานั้น
อืม อ๋
อ๋อ commentator
<laughs> เป็น
อ
เออ
กรรมการตัดสินเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมก็เลยแบบ จะก็เหมือนนนท์เหมือนนนท์นะครับตอนแรกว่าจะเข้าไปทักดีไหมแต่ว่ารู้ว่าอ๋อพี่
อืม
เกศอัมพร แหวนเพ็ชรเนี่ยเป็นคนบ้านเดียวกับเราสุพรรณบุรี
อืม
ครับ
เหมือนกันก็เลยแบบเอ้ยเข้าไปทักดูสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อันนี้หน่อย
อืม
อ่า
อืม
ก็เลยเข้าไปทักแล้วพี่เขาก็เลยแบบว่าก็ติดต่อสื่อสารจะมาสักพักหนึ่งครับแล้วก็คุยกันแล้วก็พี่เขาบอกว่าในที่บริษัทพี่เขามีออดิชั่นอยาก
อืม
อืม
ให้เราลองไป cast ดูไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบในเราก็อยากเป็นนักร้องแล้วก็เลยลองไป
อ่า
cast ดูครับ cast ไปนี่ก็ไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเองครับว่าจะได้ไม่
อืม อืม
ได้
ได้อะไร
อ่า
ไม่ได้
ใช่ครับก็เลยว่า
เออ
มันแบบ เพราะว่า cast ไปแล้วเนี่ยก็ทางบริษัทก็ยังไม่ได้บอกว่าเราได้หรือไม่ได้ แต่ก็ให้เรามาซ้อมอยู่บ่อยๆ
อ่า
แล้วก็ให้กลับไป
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าคนมาออดิชั่นเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้น
เยอะเยอะมากเยอะ
อืม
แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราเป็นตัวจริงหรือยังนะ
มากจริง
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบบางทีก็ให้เพลงแต่ก็เอ๊ะเราก็เห็นจะให้กับทุกคนไปซ้อมหมด
อ่า
ๆ
เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ซ้อมหมดเลยอะไรอย่างเงี้
อ่า
ใช่
ยอ่
เออ
ครับก็เลยแบบว่า
า
มาทำมาทำไปแล้วก็อ้าวเราได้เป็นตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเข้ามาเป็นอัลบั้มนี้ครับ
อ๋อ นี่นะครับก็เรียกว่าคุณเกดเนี่ยก็ดูแลเหมือนเป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงเป็นน้องๆแล้วทีนี้อย่างที่พี่เกดเขาเมาส์นะบอกว่า
อืม ค่ะ
ครับ
ทุกคนก็ช่วยกันดูแลกันหมดเลย
ใช่ครับ
ใครดูแลอ่ะสมมติว่าทุกคนลุมเนี่ยลุม
อารมณ์
อัมพร แหวนเพ็ชรคนเดียวเนี่ย
ครับ
ดูแลอะไรนางบ้างเออ
ตรงไหนยังไงบ้าง
ก็
ตรงเนี้ย
ถ้าถามว่าดูแลอะไรบ้างนะฮะก็คงจะต้องตั้งแต่ต้องขอโทษนะฮะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าให้พี่
ฮะทำไมครับ
นนท์รับผิดชอบหน้าที่ดูแลอะไรนนท์อ่ะ
ทุกอย่างเลย ฮะ
คือส่วนตัวผมเองนะก็โอ้ตั้งแต่ศีรษะเลยจริงๆ
ฮะ
อืม
ขนาดนั้นเลย
ตั้งแต่ศีรษะ
จริงๆค่ะจริงๆ
ผมยังไงหน้ายังไง
ผมยังไง
อ๋อ
เสื้อผ้ารองเท้าอะไรเงี้ยฮะบางทีก็
อ๋อ
อันนี้คือเรื่องจริงค่ะเรื่องจริง
คือดูแล ทุกอย่างดูแลทุกอย่าง
โอ
ยัง้ไงคุณ
คือยังไง
เออ
คือน้องๆก็มาอาสามาช่วยหรือยังไง
คุณน้องผู้ชาย
จริงๆแล้วเนี่ยน้องเขาเป็นช่างทำผมด้วยช่างแต่งหน้า
ครับ
หน้าด้วยโอ
ด้วย
อืม
้
แล้วก็ไม่รู้ว่าไปแอบทำชุดอะไรมาจากไหนนะคะก็
อืม
เออ
อัลบั้มเนี้ย น้องบอกว่าพี่เกดผมมีเซอร์ไพรส์
อ่า
เนี่ย
อืม
อยากจะทำของขวัญให้พี่เกดชิ้นหนึ่งแต่ตอนแรกเขาไม่บอกว่าเป็นอะไร
ไม่บอกไม่
อุบอิบ
นะคะ
บอกไม่พูด
ไปก่อน
ใช่ค่ะก็ปรากฏว่าได้ชุดมาหนึ่งชุดแต่ว่าชุดนี้นะคะเป็นชุดที่สวยมากแล้วก็อยากจะขอบคุณน้องด้วยที่ทำชุดนี้ให้นะคะ <laughs> แล้วก็อยากจะบอกว่าชุดนี้ถ้าใส่เนี่ยต้องใช้คนถึง5คน
อืม อืม ทำไมอ่ะ
เวลา
แค่หิ้วมาก็
มันหนักมากค่ะมันหนัก
แค่นี้ก็หนักแล้ว
มันหนักมาก
มาก
อย่างแรกคือน้ำหนัก
ใช่
มันเป็นอะไรฮะมันเป็นคริสตัลมันเป็นเพชรหรือมันเป็นอะไรฮะ
ทั้งเพชรทั้งโอ้โหผ้านี่แบบอย่างหนาเลยอะค่ะ
อ๋
เออ
จริงๆ
อ
คือประมาณว่าใส่อีก10
คือจะ
ปีก็ยังไม่พังครับ
คืออัดแน่นมาเลย
แน่นใช่
ใช่
อัดแน่นมาเลย
ค่ะเวลา
คือพอถึงจุดจุดหนึ่งอะครับมาพอเห็นว่าพี่เกดจะกำลังออกอัลบั้มชุดใหม่อะไรเงี้ย
เออ
อืม
ในฐานะที่เป็นน้องๆเป็นน้องอะไรเงี้ยเราไม่รู้
ค่ะ
อ่า
ว่าจะเอาอะไรให้พี่ดีอะไรครับเป็น
เป็นของขวัญ
อืม
ของขวัญให้พี่ดีอะไรเงี้ย
แทนคำขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่แทนคำขอบคุณอะไรเงี้ยก็เลยว่าเอ๊ะเอาอะไรที่พี่เขาต้องใช้
อืม
เออแล้วพี่ก็ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แน่ๆพี่ก็ยังไม่มีอะไรเงี้ย
เออ
เออ
แล้วก็เลยแบบเอ๊ะนั่งปรึกษากันทั้ง3คนทั้งทัดเองน้องออยเองเนี่ยแล้วว่าเราจะเอาอะไรให้พี่ดี
อ่า
เออ
ก็มาจบหนึ่งที่ชุด
ชุด
มาจบตรงที่ชุดซึ่งเราก็ออกแบบแล้วก็นั่งปักกันเองที่บ้านทั้ง3
อืม
ใช่
โอ้
คนเนี้ย
ใช่ใช่
สามคนช่วยกัน
นั่ง
ใช่ใช่
ปักเลย
ใช่ก็ช่วยกันช่วย
ใช่ครับ
โอ้โห
กันปักช่วยกันปักช่วยกันปักแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาตอนแรกก็กะว่าจะเซอร์ไพรส์ในวันเปิดอัลบั้ม
อืมอืม
อ่าฮะ
อืม
แต่ด้วยความที่แบบเราเห็นว่าพี่เราจะต้องใช้งานแล้วอะไรเงี้ยมีงานที่ต้องเข้ามาแล้วก็เลย
มีงานเข้ามา
อ่า
เอาโอเคเนี้ยเอาให้พี่แต่ตอนแรกก็ยังไม่ได้บอกหรอกว่าอันนี้เป็นของขวัญ
อืม
อืม
อ่า
ก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นของขวัญอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แต่อยากจะบอกว่าชุดสวยมาก
อย่าบอกอย่า ครับ
โอ้
นะคะ
พิเศษม
ขอบคุณครับ
ตอนแรกที่บอกเป็นชุดเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าพี่เกดเนี่ยตัดชุดไปเยอะมากครับแต่ว่า
าก
ใช่ชุดเยอะ
ครับ
ไม่โดนใจสักชุดหนึ่ง
มาก
ทั้งชุดหนึ่ง
คือแบบว่าชุดที่ตัดไปแล้วไม่ได้ใส่เนี่ยมีอยู่เยอะมากๆ
เยอะมาก
อ่า
เพราะว่า บางชุดเนี่ยตัดมาแล้วไม่เคยใช้งานเลย
คือไม่โดนใจใครครับไม่โดนใจลูกๆหรือว่าไม่
คุณ
เราจะลูกๆด้วย
โดนใจคุณเกศ
ไม่
ไม่โดนใจทั้งแม่ทั้งลูก
รู้
แล้วไปซื้อมาไปตัดมาทำไมฮะ
อ๋อ
ก็คิดว่ามัน <coughs> คิดว่าตัดมาแล้วมันจะสวยถูกใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอเรามาใส่แล้ว
อืม
มันไม่สวยอย่างที่คิด
ไม่สวยไม่ถูกใจค่ะก็เลยแบบ
อืม
นะทำชุดให้หน่อยเนี่ยพอได้หนึ่งแล้วจะเอาสอง
สองเออ
นี่พอได้ชุดแรกพวกของฟรีเริ่มติดใจแล้วไง
ไม่ติดใจไงชุดสวยอย่างงี้
ใช่ สั่งชุดสองไปแล้วแต่ยังไม่
เออ
อ๋อ
ทำ
ยังไม่ทำแต่ว่าตอนนี้คือคลอดรองเท้ามาให้พี่
อ่า
ใช่
ก่อน
ฮะ
รองเท
อ๋อ
ทำ
้าใช่
รองเท้า
เป็นรองเท้า
รองเท้าด้วย
ไม่ยังไงคือยังไง
คือเราเห็นรองเท้าพี่เขามีรองเท้าหนึ่งคู่ซึ่งเป็นคู่โปรดของพี่เกดนะครับเป็นรองเท้า
อืม อ่า
เออ
สีดำอยู่แล้วก็เห็นว่าพี่ชอบใส่คู่นี้แล้วก็ใส่แล้วรู้สึกว่าพี่เขาสวย
เออ
อ่า
แล้วก็จะทำยังไงดีเพราะว่าเป็นอัลบั้มใหม่แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เลยเอารองเท้าเนี่ยไปนั่งทำใหม่เราทั้ง 3คนก็ไปช่วยกันทำก็
ครับ
โอ้โ
คือเอาเพชรมา
อืม
ห
ติดเข้าไปใช้เพชรอยู่ประมาณ 15,000 กว่าเม็ด
ใช่
โอ้โ
ใช้ติดทีละเม็ดครับ
เพชรเม็ดเล็กๆ 3
ห
เพชร 3 มิล
ติดทีละเม็ดทีละเม็ดนะ
คือเพชร
ใช่
เพชร 3 มิลนะคะ
3มิลนะฮะเพชร 3 มิล
แล้วใช้ระยะเวลา
เม็ดเล็กๆ
ต้องใช้
กี่วัน
อะค่ะเม็ด
คีบ
น่ะ
เล็กๆ
ก็
โอ้
เกือบก็นานเพราะว่าเราก็
นาน
เกือบ
ต้องเข้าห้องอัดด้วยก็ต้องไปงานกับพี่เกดด้วย
อืม อื
พอเวลาว่างปุ๊บเราก็จะมานั่งทำ
ม
ใช
รองเท้ากันทั้ง
่
ก้าวหนึ่งเม็ดติดเพชรหนึ่ง
3คน
อืม
เม็ดนี่ครับ
โอ้แต่เขาไม่รักคุณจริงนะเขาไม่ทำ
อ๋อ เอ
ใช
ขนาดนี้ให้นะ
่ ใช่ค่ะ
อ
คุณ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่า
คือ
อืม
น้องๆน่ารักทุกคนคือก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยอยากจะบอกว่ามีส่วนร่วมในการ ดูศิลปินด้วยนะคะว่า
อืม
ศิลปินคนไหนจะ มีโอกาสได้เข้ามาทางบริษัทให้โอกาสได้เป็นคนเลือกศิลปินด้วย
อ๋
ค่ะ
ค่ะก็เลยต้องดูนิสัยใจคอกันไปพักใหญ่
อ อืมว่าไปอะไรเป็นอย่างไร
เออ
ใช่ค่ะใช่
บ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ
นะคะ
เพราะนั้นแสดงว่า
ซึ่งสิ่งที่
นิสัยใจคอนี่โดนใจ
โดนใจ
อืม
แต่ละคนนี่โดนตรงไหนสามารถบอกได้ไหมคะ
เออให้คุณเกดเมาส์กลับบ้าง
เออ
ก็จริงๆ
อย่างนนท์เนี่ย
อ่ะอย่างน้องนนท์เนี่ยจริงๆเขาเป็นคนเรียบร้อยนะคะเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็
อืม
เป็นผู้ใหญ่นะ
<laughs> ไม่ได้เป็นกำนันนะเป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่นะฮะเออ
ค่ะนิสัยก็น่ารักนะคะแล้วก็เนี่ยไม่ว่าพี่สาวจะอะไรจะช่วยดูแลตลอดเลยตั้งแต่คือก่อนที่จะเข้ามาทำงานเนี่ยก็จะโทรศัพท์จะสื่อสารกันตลอดก็คือความห่วงใยในตรงนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออน้องคนนี้นิสัยดีนะถ้า
ครับ อืม
อืม
ได้มาร่วมงานด้วยก็คงจะแบบว่า น่าจะไปได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูนิสัยจากตรงนั้นด้วยนะคะ
อืม ครับ
อืม
อย่างน้องออยเนี่ยก็ ทางบริษัทก็จะบอกว่าอ่ะเนี่ยจะมีนักร้องคนนี้มานะแล้วก็เคยทำอัลบั้มมาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็
อืม
จะให้ดู พักหนึ่งอะว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เลยบอกว่า ก็ช่วยทางบริษัทดูว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็น้องเข้ามาก็จะเป็นตัวฮา
อ๋อตัวฮาเหรอ
ตัวจี๊ดเรียกเป็นตัวจี๊ด
เป็นตัวฮานะคะ
เออตัวจี๊ด
พอได้เข้ามาอยู่ร่วมกันแล้วก็จะรู้สึกว่าเขาจะสนุกกันมากเวลาได้รวมตัวกัน
อืม อืม
เออ
ครับ
นะคะ
เออ
ก็คือ เมื่อสักครู่นี้ไปที่ออฟฟิศมานะคะก็
ค่ะ
ก่อนจะลงลิฟต์ก็ยังบอกพี่ไปชั้นไหนคะจริงๆมันมีแค่ชั้นหนึ่ง
เออ
อืม
แล้วเธอก็กดชั้นหนึ่งไปแล้วแล้วก็บอกว่าไปชั้นไหนคะพี่
จะถาม
อ่ะก็ไปชั้นหนึ่งก็ถูกเลยกดชั้นหนึ่ง
ตัวหาตัวหาเนี่ยตัวหา
ตัวห่า
แล้วก็จะมีอะไรที่มันเกาะอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
แล้วก็ส่วนน้องทัศน์ก็คือเป็นคนบ้านเดียวกันอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกว่าไป
สุพรรณบุรี
ค่ะ ไปเจอกันที่ประกวดร้องเพลงนะคะน้องเขาก็ขอเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยก็โทรคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ศึกษานิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆใช้ระยะเวลาเป็นปีเหมือนกันกว่าจะ เรียกตัวเข้ามาแบบว่าทางบริษัทก็จะเรียกตัวเข้ามา เราจะเสนอว่าน้องเขาก็น่ารักดีนะนิสัยดีก็เสียงก็ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อย่างนี้ต้องเรียกว่าประวรตัวเองว่าเป็นเจ๊ดันได้ไหม ได้หรือยังได้หรือยัง
เออ
จริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะพี่ท็อปจริงๆก็ อยากจะให้น้องๆรุ่นใหม่ๆนะคะสานฝันของเขาที่เขาฝันเอาไว้
อืม ครับ
ให้ประสบความสำเร็จอย่างที่เขาได้ฝันเอาไว้
อืม
ค่ะเพราะว่าศิลปินอย่างรุ่นเก่าๆเนี่ยนับวันมันก็จะ ไปเรื่อยๆแล้วเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มีศิลปินรุ่นใหม่ๆเข้ามาแทนที่
อืม อืม ดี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 มี
ค่ะ
อืม
บางคนออกชุดเดียวแล้วเจ๊งไง
ไอ้ใครนะ
เอออันนี้ก็ไปแล้วเออชุดเดียวแล้ว
ใครนะอะไร
ใครอะใครอะ
เจ๊งไงเออ
1900 อะไรเงี้
ใครอะ
เออโอ้ยออกมาตอนนี้เขาดังมากนะตอนนั้นอะชุดที่สี่เขาอะเออ
ยส่งอะไรอะไรฮะ เออ
ใคร
ของชื่อเราช้ำ
รอ
อะใครอะใครอะ
เนี่ยเขาดังมากเลยนะเขาออกเทปนะแล้วก็ไปขึ้นเวทีแรกกับอัมพรด้วยผมจำได้
เออ โอ
จริง
้เวทีเดียวกันเลยนะ
ใครใครใคร
เวทีเดียวกันไปเปิดอัลบั้มมี
ผลเป็นไงคะ
ใครใครใคร
อัมพรมา
เออ
จริงๆตอนนั้นนางดังมาก
แล้วเขาหายไปไหนคะคนนั้นคิดถึงเขาจังเลยค่ะ
หาคนนั้นเหรอครับ
ได้ข่าวว่าเป็นอัลบั้มปิดค่ายเนี่ย
ไป ก็ใครเขาปิดไปแล้วไงเออ
ไม่ใช่ปิดค่ายนะค่ายปิดก่อน
ให้ปิดไปเออ
เออนะคะเอ๊ะเห็นพูดถึงเรื่องของการแบบว่าส่งเสริม
ค่ะ
รุ่นใหม่ๆออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือกำลังจะปูทางว่าอนาคตจะไปอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ถ้าเป็นไปได้นะคะก็อยากดูแลน้องๆเพราะว่าเราก็อายุมากขึ้นมากขึ้นนะคะ
อ่า
ก็คือ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ทางผู้ใหญ่ให้โอกาสได้มีโอกาสดูแลน้องๆแบบนี้ก็จะฝึกฝนตัวเองแล้วก็จะช่วยดูตรงนี้ด้วยค่ะ
อืม
ถ้า
นะ
ทำให้น้องๆมีอนาคตที่ดีนะคะแล้วก็โด่งดังเราก็จะภูมิใจด้วยค่ะ
นะแม่นะครับนี่คือความน่ารักความผูกพันของพี่ๆน้องๆเราต้องบอกว่าเป็นจะเป็นเรียกเธอว่าเป็นเจ๊ดันเป็นแม่ลูกๆกันได้เลยทั้งนั้นเลยครับทุกสารภาพเพราะนี่คือความรักความผูกพันของศิลปินค่ายการันตีนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้ง4ท่านมากๆเลยครับขอบคุณมากๆคร
น่ารักมาก ค่ะ ลูกดก
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ั
ั
บ
ค่ะ
บ